อมองอัด ให้เสียงพากย์โดยbas za studio
โอ้ยนอโอ้ยนอหิวข้าวเด้อโอ้ยเฝ้าเอ็ด quest เฝ้าเอ็ดแล้วตัวนี้เฮ้ยไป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 
แม่นหยังเนาะบัดเดี๋ยวให้มาบ่นหิวข้าวแถวนี้วะ
เฮ้ยตายตายตายมากับมาคนเดียวบัดนี้กูสิตายเพราะฆาตกรคักๆบัดนี้เฮ็ด quest นี่เฮ้ยไผน่ะ
เบ้ยจะบูจักข่อยบ่โคตรรอเลย
เบ้ยหน้าคือปลาดุกนี่
ป้าดจะว่าบัดนี้จังใด จะบูจักข่อยบ่ข่อยซื้อหยังเจ้าฮู้บ่ล่ะฮะข่อยซื้อ
แดง ซื้อหูขี่ยังดับบักฮานี่โอ้ยอยู่บ่ไหนเว้ยโอ้ไปละโอ้ย
ป้าดเจ้ากล้าบอกข่อยบ่ฮะ
ห่วยบักฮานี่โอ้ยสะดุดตีนมันโอ้ยตายโอ้ย
เมื่อกี้เจ้าว่าหยังก็หิวข้าวบ่
ฮะแล้วมึงเสียเนียงบ่เนี่ย
บ่มีหยังหลาย ข่อยแค่อยากกินอย่างอามองอัด
ฮะ ย่างอะมงอัดบักฮาขัวโอ้ยไฟไหม้ดัก
ฮะข่อยบอกเจ้าแล้ว
บูยาบักแดงบ่
<laughs>
ล่อหลายข่อยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวบ่แม่นข่อยด้า
โอ้ยค่าหนังค่าเขาไปกันเลยหมู่
ป้าไปฟ้องมันเฮ้ย
เอาคือเป็นจังซั่นละหมู่
ชิบหายแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดน้อ
บักห่านี่มันขาดได้แค่คนเดียว
แมน
แล้วก็ต้องมีคนหนึ่งที่ต้องลองไปกดปุ่ม
แมนเลย
ซึ่งคนนั้น ก็จะเสียสละเอง ให้เจ้าใช้ชีวิต อย่าสละไหลอย่าตายง่ายเด้อสู้ๆต่อไป ให้กูพากจบก็ได้บักปลอบ
เฮ้อ มึงไว้ใจกูเองบักหำแม่นบ่แดง
แน่นอนอยู่แล้วหมู่เพื่อนรัก
เฮ้อเฮ้ออยากหัว
เอาละครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับคลิปพากย์อิสานนะครับ ก็เห็นคน พากันนะฮะเรียกร้องมาเยอะมากสำหรับภาคอีสานนะก็ทำมาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึง 10,000 sub นะฮะก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ อย่าลืมนะติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ